สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิจะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นลุคที่แบบว่าออกบลอนด์ๆนะคะ ก็จะแบบเน้นเป็นแบบสีทองๆหน่อยนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะเขียนคิ้วนะคะ เขียนให้เข้ากับรูปทรง แต่ว่าอันนี้จะเขียนหางให้มันเฉียวๆขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็จะใช้รองพื้นผสมกับไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้รองพื้นของ Tarte แล้วก็ไฮไลท์ของ Benefit sun beam ก็ผสมไปเพื่อให้หน้าดูฉ่ำๆเงาๆนะคะ ก็ใครที่หน้าแห้งเนี่ยใช้วิธีนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่หน้ามันก็ หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ ต่อมานะคะลิก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ นี่ใช้ของ Revlon นะ ก็ ปกปิดรอยหมองคล้ำนะคะ ใต้ตา แล้วก็ใครที่แบบว่ามีรอยดำรอยอะไรก็ช่วยได้นะ ต่อไปนะคะลิก็จะใช้ Catrice นะคะ นี่จะเป็น highlighter เป็นเนื้อครีมนะลิก็จะลงให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ทาขอบตาล่างด้วยนะคะ คือวันนี้จะไม่แต่งตาอะไรมากนะ แต่ว่าเน้นแบบ เอ่อ glow glow นะ อันนี้เป็น eyeshadow ของ Sleek นะคะ ลิก็ใช้สีทองลงให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ขอบตาล่างนะคะ จากนั้นใช้ eyeliner นะคะ อันนี้เป็นสีดำแบบออกเทาๆนะของ Avon ก็เขียนขอบตาด้านในนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ต่อมานี่ก็จะเขียน eyeliner นะ ที่ใช้ของ Mistine นะคะ นี้ใช้ดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ แนะนำ ลิปปัดมาสคาร่าของ Mistine เหมือนกันนะคะ เป็นมาสคาร่ารุ่น Iron Curve Love Mascara ก็ปัดมาสคาร่าทั้งบนทั้งล่างเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะปัด bronzer กันที่ใช้ของ Essence นะคะ นี้ใช้ดีมากนะ เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะ แล้วมันเป็น bronzer ที่แบบเออ มันเป็นธรรมชาติดีนะคะ ก็เลยชอบ นี่ก็จะปัดช่วงข้างแก้มนะคะ ก็ไล่ดั้งสันจมูก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้มันเป็นของยี่ห้อ Collection นะ ก็มันเป็นเหมือน bronzer ผสม shimmer เพราะว่าเวลาปัดเนี่ยมันจะช่วยให้แบบแก้มดูแบบเอ่อบ่มๆแบบเงาๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ปัด blush on นี้เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบออกเอ่อพีชชมพู แล้วก็มันจะมีความเป็นแบบอมทองด้วย ต่อไปนี่ก็ใช้ eyeshadow นะคะ อันนี้เป็นของ แม็ก นะ เอามาไฮไลท์สันจมูกแล้วก็ช่วง โหนกแก้มอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่ก็จะใช้ lip liner นะคะ นี่เป็นสีออกนูดนะคะ สีโทนนูดน้ำตาล ก็ เขียนให้ทั่วปากเลย แล้วก็ใช้ลิปสติกนะคะ นี่ของ แม็ก สีมันจะเป็นแบบสีนูดนะคะ เนื้อ matte สุดท้ายนะคะลิก็ใช้ลิปเอ่อลิปกลอสนะคะของ แม็ก เหมือนกัน นี้มันจะออกแบบเงาเงาทองทองนะ ก็ทาแตะเฉพาะกลางปากทั้งบนและล่างเลย ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะ หวังว่าจะชื่นชอบกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย